เครื่องตั้งศูนย์แบบนี้เรียกว่า String Alignment หรือการตั้งศูนย์ด้วยเชือก หรือบางบางคนเรียกว่าการตั้งศูนย์แบบขึงเอ็น มีรถยนต์ขึ้นมาคันแรก มันก็จำเป็นที่ต้องมีการตั้งศูนย์แล้ว เครื่องตั้งศูนย์แบบนี้ถูกพัฒนามาตลอดตั้งแต่เริ่มสร้างรถ ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เครื่องตั้งศูนย์รุ่นนี้ใช้งานง่ายขึ้น มีบอกทั้งหมดว่า in หรือ out ทางไหน camber กี่องศาสเกลเป็นมิลลิเมตร มีส่วนที่ชดเชย ล้อหน้ากว้างกว่าล้อหลัง หรือล้อหลังกว้างกว่าล้อหน้า เราก็สามารถชดเชยได้ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับ ว่าทำไมเครื่องตั้งศูนย์แบบนี้ มันถึงได้รับความนิยมมาก รถที่เคยลองตั้งเครื่องแบบนี้แล้ว ผมพูดได้เลยว่า ยากครับที่เขาจะกลับไปหาเครื่องที่เป็นคอมพิวเตอร์ เขาติดใจไปแล้วเขาชอบไปแล้ว ผมจะพยายามคุมคุณภาพ พยายามให้ความรู้ในเรื่องของการตั้งศูนย์เนี่ยให้มากที่สุด การตั้งศูนย์ประหยัดน้ำมันเป็นยังไง การตั้งศูนย์ให้ขับสบายเป็นยังไง การตั้งศูนย์ให้เกาะถนนแบบรถแข่งเขาทำกันยังไง มันสามารถทำตามความต้องการของเจ้าของรถได้ว่า เขาต้องการให้มันเกาะถนนขนาดไหน ประหยัดน้ำมันขับสบายขับง่าย ไม่ร่อนไม่ดึงไม่เลื้อยไม่เหนื่อยเวลาขับ สามารถทำได้ด้วยเครื่องตั้งศูนย์แบบนี้